สำหรับชาวราศีตุลนะครับดวงการเงินในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแหมไพ่ประจำตัวนี้ได้ไพ่ The Hermit นะครับ Hermit นี่มันพูดถึงอะไรเขาบอกว่าพูดถึงผู้หยั่งรู้นะหรือฤาษีนะเขาบอกว่าถ้าคุณเองเนี่ยนะมีความรู้ความ ข้อมูลในเรื่องของเงินเงินทองทองเขาบอกสบายมากสำหรับชาวราศีตุลนะในเดือนนี้ก็บอกว่าคุณเองเนี่ยจะวางแผนในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยได้ดีนะครับแล้วก็ เหมือนแบบแหมมีแผนที่ในชีวิตนะแผนที่ทางการเงินนะมาไพ่พระขึ้นมาพูดแต่เขาบอกคุณเองต้องหนักแน่นนะในเรื่องของการเงินนะใช้จ่ายนะกินอยู่เหมือนพระบอกแม่ ให้กูไปบวชเลยไหมกันนะไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะครับผมว่าราศีตุลเหมือนกันก็ถือว่าเพื่อนคุยกับเพื่อนแล้วกันเนาะนะเดือนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่าอะไรเขาบอกว่าเฮ้ยใช้น้อยหาเยอะแหมมีเงินแน่นอนบางคนบอกแหมก็แน่ละสินะก็เอาใช้แต่เท่าที่จำเป็นนะไพ่พระเขาก็บอกว่าแหมเอาแค่ปัจจัยสี่อะไรที่มันเป็นกิเลสตัณหาต่างๆนานาเนี่ยก็งดได้ก็งดละกันนะหรือว่าเบาได้ก็เบาว่ากันทรงนั้นเนาะ แล้วอะไรต่อไปสำหรับชาวราศีตุลนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยมักจะมีผู้ใหญ่ support ในเรื่องของการงานเพื่อที่จะได้เงินนะหรือว่าคุณเองเนี่ยคิดอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะเขาบอกว่ามีคนที่พร้อมจะชี้แนะคุณนะไปในทิศทางสว่างนะถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีนะแม้จะไพ่เหรียญจะไม่ออกมาก็ตามนะก็แสดงว่าคุณเองอาจจะ ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะมีสติในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยก็จะเรียกว่า ไม่พลาดแล้วล่ะนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองในเดือนนี้นะครับ